ต้องใช้คำว่าอยู่ๆก็มีความเคลื่อนไหวคดีลุงพลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่รอบนี้ไม่ใช่แค่ลุงพลเท่านั้นนะครับแต่ปรากฏชื่อของป้าแตนออกมาว่าอาจจะตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ฟังไม่ผิดนะครับคดีกำลังจะเกิดขึ้นกับป้าแตนนะครับทีนี้สังคมก็ถามเข้ามาแหละว่าอ้าวแล้วทำไมจู่ๆป้าแตนถึงเพิ่ง กำลังจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาณขณะนี้แล้วมันจะเป็นข้อกล่าวหาอะไรจะต้องติดคุกในวันข้างหน้าทั้งผัวทั้งเมียหรือไม่ แล้วก็ที่อดสงสัยไม่ได้ก็คือมันดันมาเกิดขึ้น ในจังหวะที่มีสถานการณ์ทางการเมืองตอนนี้มีอะไรอยู่ครับคุณผู้ชมครับอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมซึ่งนายกรัฐมนตรีกำลังปั่นป่วนอย่างหนักโดยเฉพาะศึกภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับ ขณะเดียวกันอาทิตย์ที่แล้ว คุณผู้ชมก็ทราบข่าวใช่ไหมครับว่ามีการเพิ่มข้อกล่าวหาให้กับลุงพลฆ่าคนตายโดยเจตนาสัปดาห์ที่แล้วมีเรื่องอะไรคุณผู้ชมครับ ภาพลักษณ์ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปนปี้ไปหมดเลยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเพราะคดีของอดีตผู้กำกับโจ้ แล้วถ้าเราย้อนหลังกลับไปมากกว่านั้นก็จะพบเห็นถึงความผิดปกติหรือเปล่า ว่าทำไมทุกครั้งที่มีการแจ้งข้อกล่าวหาลุงพลกับป้าแตน มักจะเกิดขึ้นในห้วงจังหวะที่มีสถานการณ์ทางการเมืองที่น่าสนใจตลอดนะครับอันนี้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก่อนทีนี้เราไปดูกันครับคุณผู้ชมครับว่าล่าสุดเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกับป้าแตนครับ เราได้รับรายงานมาจาก พนักงานอัยการนะครับว่าได้แจ้งไปยังสภ.กกตูม ซึ่งเป็นพนักงานสอบสวนที่รับผิดชอบสำนวนคดี ว่าให้ทำการแจ้งข้อกล่าวหา กับป้าแตนดังต่อไปนี้นะครับเนื่องจากมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าป้าแตนหรือว่านางสาวสมพรหลาโพ ได้ร่วมกระทำผิดกับผู้ต้องหาโดยร่วมกันกระทำการใดๆแก่ศพของชมพู่ หรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป ตามปวิอาญามาตรา 150 ที่ระบุว่าผู้ใดกระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปเว้นแต่จำเป็นต้องกระทำเพื่อป้องกันอันตรายแก่อนามัยของประชาชนหรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอย่างอื่น คือถ้าพูดเป็นภาษาง่ายๆก็คือป้าแตนเนี่ย รู้เห็นกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่มาตั้งแต่ต้น เพราะ ในข้อกล่าวหานี้กำลังจะบอกว่าป้าแตนไปทำอะไรกับศพอะ ไปทำอะไรกับศพ ซึ่งต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 6 เดือนถึง 2 ปี ปรับตั้งแต่ 10,000 ถึง 40,000 หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ ถ้าการกระทำความผิดตามวรรคหนึ่งเป็นการกระทำโดยสุจริตหรือเพื่ออำพรางคดีผู้กระทำจะต้องระวังโทษเป็น2เท่าของโทษที่กำหนดไว้ สำหรับความผิดนั้นนะครับคุณผู้ชมครับ อันนี้เป็นข้อหาแรกที่คาดการกันเอาไว้ ข้อหาที่2คาดว่าน่าจะถูกแจ้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 83 ที่บัญญัติว่าในกรณีความผิดใดที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่2คนคู่ไป ผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันถือว่าเป็นตัวการต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นหมายความว่ายังไงคุณผู้ชมครับ หมายความว่าป้าแตนเนี่ยร่วมกับลุงพลเลยนะครับสองผัวเมียเนี่ยร่วมกัน แล้วความผิดเนี่ยก็ให้ถือว่าเป็นตัวการเลย ไม่ถือว่าเป็นแค่ลูกมือ หรือว่าจะได้รับผิดน้อยกว่าไม่ใช่นะครับ กฎหมายระบุว่าเป็นตัวการ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บนะครับนักข่าวก็โทรศัพท์ไปสอบถาม ลุงพลกับป้าแตนนะครับ ให้สัมภาษณ์สั้นๆนะครับว่าเพิ่งทราบเรื่องเหมือนกัน และที่ผ่านมาก็ให้ความร่วมมือกับทางพนักงานสอบสวนมาโดยตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เจ้าตัวก็บอกว่าเดี๋ยวในวันที่ 6 กันยายนนี้จะเดินทางไปพบกับพนักงานสอบสวนที่สภ.กกตูมต่อไปคุณผู้ชมครับ ก็คือถ้าเป็นพูดกันง่ายๆก็คือโดนกล่าวหาว่าร่วมกันเลยนะครับ กับลุงพล ซึ่งภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับก็เพิ่งเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับ26 สิงหาคมที่ผ่านมา อาทิตย์ที่แล้วเพิ่งเกิดเรื่องคดีของอดีตผู้กำกับโจ้ ก็ต้องใช้คำว่าจู่ อัยการกับพนักงานสอบสวนก็ทำการแจ้งข้อกล่าวหาตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 288 ระหว่างโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตหรือจำคุกตั้งแต่ 15 ปีถึง 20 ปี กับลุงพลกรณีฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา วันนั้นเนี่ยยังจำกันได้เลยนะครับเดินทางไปพบกับพนักงานอัยการ ลุงพลเนี่ยหลายคนเรียกว่าเสี่ยพลซะด้วยซ้ำไปเพราะว่าเพิ่งถอยรถตู้โตโยต้าคอมมิวเตอร์ ป้ายแดงนะครับไปรับทราบข้อกล่าวหาคุณผู้ชมครับ อาทิตย์ที่แล้วแกก็เพิ่งโดน พอมาถึงอาทิตย์นี้ก็เป็นคิวของภรรยา เรามีกราฟิกให้กับคุณผู้ชมได้ดูนะเอาในส่วนของลุงพลก่อนคุณผู้ชมครับ ลุงพลเนี่ยนับเฉพาะคดีการเสียชีวิตของชมพู่นะครับ ตอนนี้โดนไปแล้ว4คดีแต่ยังไม่ได้สั่งฟ้องนะ เพราะว่าพนักงานอัยการก็นี่ไงเพิ่มข้อหาเข้าไป แล้วก็เพิ่มผู้ต้องหาก็คือป้าแตนเข้าไปตอนแรกเนี่ยโดนข้อ1ข้อ2ข้อ3ก็คือพรากเด็กอายุไม่เกิน15ปีไปเสียจากบิดามารดาโดยปราศจากเหตุอันควร2ทอดทิ้งเด็กอายุไม่เกิน9ปีเพื่อให้เด็กนั้นพ้นเสียจากตนโดยการที่จะทำให้เด็กนั้นปราศจากผู้ดูแลเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตายแล้วก็3กระทำการใดๆแก่ศพหรือสภาพแวดล้อมในบริเวณที่พบศพก่อนการชันสูตรพลิกศพเสร็จสิ้นในการที่น่าจะทำให้การชันสูตรพลิกศพหรือผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไปอันนี้ก็จะเป็นข้อหาเดียวกับป้าแตนนะฮะคุณผู้ชมครับ และข้อหาที่4เพิ่งได้มาเมื่ออาทิตย์ที่แล้วก็คือฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา คุณผู้ชมมาดูกราฟิกอันนี้น่าสนใจมาก คือมันก็อดคิดไม่ได้ ทำไมผมพูดแบบนี้คุณผู้ชมครับ ชมพู่เนี่ยถูกพบศพ14พฤษภาคม63นะครับ ปีที่แล้วนะครับ63ปีที่แล้ว63ดูกราฟิกตัวนี้ยืนยัน ย้ำนะ14พฤษภาคม63อยู่ๆพนักงานสอบสวนมาออกหมายจับขอศาลออกหมายจับ นายลุงพลเนี่ย วันที่1มิถุนายน64หมายความว่า เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วปีหนึ่ง ถึงมาออกหมายจับ และวันที่ออกหมายจับลุงพลซึ่งเป็นข่าวใหญ่โตเมื่อ 3-4 เดือนก่อนเนี่ยนะคุณผู้ชมครับ วันนั้นเกิดการอภิปรายพระราชบัญญัติงบประมาณในวาระแรกที่สภา ซึ่งรัฐบาลกำลังถูกถล่มหนักเลย ว่าจะเอางบประมาณไปจัดซื้อยุทโธปกรณ์ให้กับกองทัพอีกหรือไม่ ในช่วงโควิด ข่าวเนี่ยหนักมากหนักมากอยู่ๆตาลุงพลโดนออกหมายจับวันนั้นเลย อะไรมันจะบังเอิญขนาดนั้นมีเวลาเป็นปีคุณผู้ชมนึกออกไหมฮะ คนมันก็อดคิดไม่ได้ หลังจากนั้นคดีก็ค่อยๆเงียบไปละเข้าสู่กระบวนการ ปรากฏว่าอาทิตย์ที่แล้ว26 สิงหาคม อัยการก็ประสานไปยังพนักงานสอบสวนให้แจ้งข้อกล่าวหา ฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนากับลุงพลเพิ่มขึ้นมาอีก จากมิถุนากว่าจะมาแจ้งอีกข้อหาหนึ่งเนี่ยนะครับ ผ่านไปแล้วเนี่ย2 เดือนกว่าเกือบ3 เดือน แล้วเป็นวันเดียว ที่อยู่ในช่วงของเหตุการณ์คดีผู้กำกับโจ้ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติกำลังถูกถล่มกำลังถูกตั้งคำถามอย่างหนักเลย และล่าสุดก็ถึงคิวของป้าแตน มีข่าวว่าพนักงานอัยการเตรียมที่จะให้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม วันที่2 กันยายนซึ่งตรงกับวันที่กำลังมีศึกอภิปรายไม่ไว้วางใจในสภาพอดิบพอดี นี่มันเป็นจักรวาลคู่ขนานกันหรือเปล่าถ้าพูดเป็นภาษาวัยรุ่น เวลามันเกิดเหตุการณ์สำคัญสำคัญในคดีของลุงพลกับป้าแตนเนี่ย ทำไม มันถึงมี จังหวะเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้น ในทางการเมืองหรือแม้กระทั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ เอางี้คุณผู้ชมครับผมมีผู้รู้ทั้งข้อกฎหมายและก็จะมาขยายการตั้งข้อสังเกตแบบนี้ ว่ามันใช่ไหม มันบังเอิญเกินไปหรือเปล่าหรือว่าคิดไปเอง ผมอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรทนายความและก็ประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับตอนนี้ทนายอยู่ในวิดีโอคอลแล้วนะครับสวัสดีครับทนายรณรงค์ครับ
สวัสดีครับคุณยุคลครับสวัสดีครับคุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านเลยนะครับ
ครับผมเอาประเด็นเรื่องข้อกฎหมายก่อนการที่อัยการแจ้งออกมาว่าเตรียมจะแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตนเป็นตัวละครใหม่ขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับเป็นผู้ต้องหาใหม่เนี่ยนะครับมันเกิดขึ้นได้อย่างไรและจะอธิบายในข้อกฎหมายยังไงดีครับ
ครับ ครับ อย่างแรกเลยนะครับเดิมเนี่ยทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยเตรียมจะร้องขอความเป็นธรรมไปยังอัยการในจังหวัดเพื่อจะให้สอบป้าแตนเพิ่มอยู่แล้วนะทีนี้พอปรากฏว่าทางอัยการจะแจ้งข้อกล่าวหาเกี่ยวกับเรื่องของการเคลื่อนย้ายทำลายศพกับป้าแตนในการร่วมกับทางลุงพลเนี่ยเขาคงไม่ยื่นแล้วแสดงว่าทางอัยการมองว่าปากของป้าแตนคือป้าแตนเนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่สำคัญในทางกฎหมายคือป้าแตนเป็นคนยืนยัน1สถานที่อยู่ของลุงพล2เวลาของลุงพลว่าในช่วงวันเวลาที่น้องชมพู่หายไปเนี่ยที่ไปรับพระที่วัดเนี่ยป้าแตนยืนยัน
ครับ
อีกมุมหนึ่งว่าอยู่ตรงจุดไหนจุดไหนบ้างแสดงว่าตอนนี้ ช่วงเวลาไทม์ไลน์ที่น้องชมพู่ถูกเอาตัวไปเนี่ยหรือลุงพลหายไปจากช่วงเวลาที่คนอื่นเขาเห็นเนี่ยกำลังถูกหยิบมาเป็นประเด็นสำคัญในคดีนี้
ครับ
โดยทางอัยการน่าจะมองว่าในการเคลื่อนย้าย ทำลายศพหรือเปลี่ยนแปลงเบาะแสของศพเนี่ย ป้าแตนเนี่ยต้องมีส่วนรู้เห็น
ครับเข้าใจครับทีนี้
ซึ่งจะทำให้น้ำหนักของป้าแตนในการเอามายืนยันให้กับลุงพลเนี่ยมันน้อยลงกว่าเดิมนี่คือประเด็นที่ทางอัยการน่าจะมองไว้คือจากเดิมเนี่ยในคดีนี้มันจะมีตัวละครมีพยานที่เป็นประจักษ์พยานไม่กี่คนหรอกครับพ
ครับ ครับ
อมาดำเนินคดีกับป้าแตนเนี่ยการหลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยป้าแตนจะให้การยังไงเนี่ย ในทางกฎหมายก็ต้องรับฟังและต้องพิจารณาเป็นพิเศษเพราะว่ากลายเป็นจำเลยไปแล้ว
ครับครับ คำถามสำคัญเอาชาวบ้านชาวช่องก็ถามเนี่ยและทำไมมันเพิ่งมาเกิดเอาตอนนี้ การแจ้งข้อหา
คือพนักงานสอบสวนเขาก็อ้างว่าทางหลักฐานเนี่ยมันเพิ่งมีตัวใหม่ปรากฏคืออย่างที่คุณยุคลก็คงคิดนะคุณผู้ฟังก็คงคิดนะคืออยู่ๆเนี่ยพอถึงช่วงเวลาหนึ่งที่มันพอเหมาะพอเจาะปรากฏว่าคดีเนี้ยมีพยานหลักฐานใหม่ปรากฏทำให้สามารถแจ้งข้อหาลุงพลเจตนาฆ่าได้ทำให้สามารถแจ้งข้อหาป้าแตนในการร่วมกันซ่อนเร้นอำพรางศพ
ครับ
ปิดบังสาเหตุการตายได้
อืมครับ
คือพูดง่ายๆอยู่ๆหลักฐานโผล่ขึ้นมาช่วงเวลานี้พอดีแต่ถ้ามองในมุมความเป็นธรรมนะ
ครับ ครับแล้วของป้าแตนเนี่ยคำว่าหลักฐานที่เพิ่งโผล่ขึ้นมาเนี่ยทนายรณรงค์พอทราบไหมครับไอ้ที่เพิ่งโผล่เนี่ยมันคืออะไรของใหม่เนี่ยครับ
พนักงานอัยการท่านคงจะตีความว่าการที่ลุงพลไปเคลื่อนย้ายอำพรางศพเนี่ยป้าแตนเนี่ยน่าจะมีส่วนรู้เห็นหรือสนับสนุนให้เกิดการกระทำความผิดขึ้น แต่ส่วนว่าหลักฐานที่ว่าป้าแตนรู้ไม่รู้เนี่ยผมก็ยังไม่เห็นนะว่าอัยการเอาหลักฐานตรงไหนมาใช้ในการเชื่อมโยง แต่ตอนนี้นี่คือมุมมองในทางคดีในสำนวนคดีเนี่ยมองไปถึงขั้นว่าป้าแตนเกี่ยวข้องกับการตายเกี่ยวข้องกับการปิดบังข้อ สาเหตุการตายของน้องชมพู่
ครับครับคือพูดถึงขนาดที่ว่า ร่วมขบวนการกันเป็นตัวการร่วมกันเลยอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ครับใช่ครับเป็นตัวการร่วมเลยถ้าคือในทางกฎหมายนะครับจะเป็นตัวการร่วมหรือเป็นผู้สนับสนุนเนี่ยศาลจะเป็นคนตีความในประเด็นข้อกฎหมายจุดนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยอัยการท่านอาจจะยื่นฟ้องไปก่อนก็น่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับจากเดิมที่ป้าแตนเนี่ยถูกกันไว้เป็นพยานสอบปากคำในฐานะพยานมาโดยตลอดจนตอนหลังมีการปรับเปลี่ยนให้กลายเป็นจำเลยในคดี
ครับ สถานะของป้าแตนในทางคดีก็เทียบเท่ากับลุงพลเลยใช่ไหมครับแบบนี้เนี่ย
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าป้าแตนเนี่ยยังไม่ถูกตั้งในข้อหาร่วมกันฆ่ากับลุงพลนะครับยังโดนแค่เรื่องของร่วมกันปิดบังซ่อนเร้นอำพรางสาเหตุการตายเท่านั้นเอง
แล้ววันข้างหน้ามีโอกาสจะไปถึงขนาดนั้นไหมครับว่าร่วมกันฆ่าคนตายผู้อื่นตายโดยเจตนาเนี่ยจะถึงไหมครับ
คือตอนนี้นะครับหลักฐานที่มันสามารถที่จะดำเนินคดีแจ้งข้อกล่าวหากับลุงพลได้นะเท่าที่ผมดูมาเนี่ยก็จะมีแค่เรื่องของเส้นขนของลุงพลอยู่ในที่ที่เกิดเหตุเท่านั้นเองมันไม่มีเส้นขนของป้าแตนเลยนะครับ
ครับ
คือป้าแตนไม่ได้มีคราบ DNA ในพื้นที่เลยเพราะงั้นเนี่ยถ้าจะให้ไปแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าเนี่ยพนักงานอัยการกับพนักงานสอบสวนเนี่ยคงจะต้องสืบพยานในศาลเหนื่อยหน่อย
ครับครับเห็นว่าคดีนี้จริงๆเนี่ยนะครับเลยระยะเวลาฝากขัง7ผลัดมาแล้วแต่พนักงานอัยการก็ยังไม่สามารถสรุปสำนวนสั่งฟ้องได้เนี่ยอันนี้จะมีประเด็นในน้ำหนักการต่อสู้คดีในโอกาสหน้าไหมครับ
มีครับคืออย่างในคดีนี้นะครับที่ได้คุยกับทนายเจ้าของสำนวนนะทนายตั้มเนี่ยเห็นทนายตั้มก็บอกว่าก็ไม่เป็นไรอยากจะทำอะไรก็ทำมาเพราะเดี๋ยวคิดว่ามั่นใจว่าตัวเองชนะคดีในศาลอยู่แล้ว
ครับครับคือ โอ้โหนี่มันเกิน7ผลัดแล้วเข้าใจว่าประมาณ80กว่าวันเนี่ยนะครับยังไม่สามารถสั่งฟ้องได้เลยเนี่ยนะครับมันเหมือนทำให้สังคมรู้สึกว่าโอ้โหอันนี้คือพยายามจะเอาให้ได้ใช่ไหมขนาดเลยวันเวลาแล้วเนี่ยสำนวนก็ยังไม่พร้อมเลยสังคมจะมองแบบนี้ได้ไหมครับ
ครับ แต่ คือในสังคมจะมองยังไงเนี่ยเป็นเรื่องของสังคมแต่ประเด็นในข้อกฎหมายคือหน้าที่ของพนักงานสอบสวนหน้าที่ของพนักงานอัยการคือรวบรวมหลักฐานเพื่อเอาผิดคนร้ายให้แน่นหนาที่สุดถ้าหลักฐานยังไม่แน่นหนาเนี่ย ก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วนะครับคุณยุคลที่จะยังไม่ฟ้องไปเพราะถ้าฟ้องไปปุ๊บแล้วศาลยกขึ้นมาความเสียหายในคดีมันก็เกิดเพราะว่าเด็กคนหนึ่งตายจากคนทำให้ตายแต่ไม่สามารถจับฆาตกรได้
ครับ ครับ
หลายๆคดีเป็นแบบนี้นะครับคือหลักฐานมันไม่พออ่ะหลักฐานมันไม่พอก็ต้องรอบางคดีก็รอกัน 7-8 ปี 10 กว่าปีก็มีนะครับไม่ได้เรื่องแปลกไม่ได้เรื่องแปลกนะฮะ
โอ้เหรอครับ ทีนี้เอาละอย่างที่ผมนำเสนอข้อมูลเอาว่าเป็นการตั้งข้อสังเกตนะครับ
ครับ
วันที่ลุงพลโดนออกหมายจับวันนั้นก็อภิปรายงบประมาณนะครับอภิปรายงบประมาณวันที่ลุงพลถูกเพิ่มข้อกล่าวหาก็มีคดีของผู้กำกับโจ้ วันที่ป้าแตนกำลังจะถูกออก
ครับ
แจ้งข้อกล่าวหาเนี่ยนะครับก็มีเรื่องของอภิปรายไม่ไว้วางใจทนายครับคนก็อดสงสัยไม่ได้ทำไมจังหวะจะโคนมันลงตัวเหลือเกินอ่ะ
ครับ คืออันเนี้ยมันจะต้องไปดูว่าในกระบวนการทำงานของพนักงานสอบสวนกับของพนักงานอัยการเนี่ยทำไมจังหวะถึงได้มาจังหวะแบบนี้อาจจะต้องไปถามว่าในช่วงของการจับกุมทำไมต้องมาช่วงจังหวะนี้พอดิบพอดีมันก็คงทำให้ประชาชนอย่างเราที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองในช่วงสถานการณ์สำคัญแบบนี้อดคิดไม่ได้ว่ามันมีการแทรกแซงการทำงานของตำรวจหรือเปล่า
ครับ
มันมีการแทรกแซงการทำงานของพนักงานอัยการหรือเปล่ามันอดคิดไม่ได้นะครับแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยในกระบวนการเนี่ยถ้าเกิดว่าหลักฐานมาถึงมันก็อาจจะเป็นช่วงเวลาที่มันบังเอิญพอดีก็เป็นไปได้
ครับครับเป็นไปได้ไหมครับว่าจะเอาข่าวลุงพลป้าแตนเนี่ยกลบข่าวสถานการณ์ของรัฐบาลของการเมืองเนี่ยคิดว่ามันเป็นไปได้ไหมในทาง
ข่าวก่อนเนี่ยนะครับเอาทนายตั้มเอาลุงพลนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปแทนที่จะใช้บริการรถตู้ไปมุกดาหารผมก็คิดว่าอันนี้มันเป็นหนังฮอลลีวูดฉากใหญ่ที่จัดขึ้นที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่แล้วในช่วงตอนนั้นที่มีวิกฤตทางการเมืองเกิดขึ้นด้วยนะ
เนี่ย ครับ
เพราะงั้นมันก็ทำให้อดคิดไม่ได้คือส่วนหนึ่งต้องอย่าลืมนะครับว่าหลายๆคนที่ติดตามข่าวสารบ้านเมืองทั้งใน Twitter ใน Facebook เนี่ยเขาเห็นข่าวลุงพลเนี่ยมันเป็นข่าวสีสันแล้วนะแล้วพอข่าวสีสันเนี่ยมาปิดบังข่าวสำคัญอย่างเช่นการโหวตอภิปรายไม่ไว้วางใจเนี่ยมันอดคิดไม่ได้ว่าตกลงว่าในกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องการจับกุมผู้ต้องหาเนี่ยมันกลายเป็นถูกเบี่ยงให้สังคมถูกเบี่ยงให้คนในสังคมเนี่ยไปสนใจเรื่องที่มันเป็นข่าวบันเทิงหรือเปล่า
สุดท้ายมันก็ได้แต่สงสัยอย่างนี้แหละฮะ มันหาคำตอบไม่ได้แหละครับ
มันต้องกลับไปถามทางพนักงานสอบสวนถามทางพนักงานอัยการว่าทำไมสั่งแต่จริงๆคุณยุคนตั้งข้อสังเกตอย่างนี้อัยการเนี่ยท่านคงสั่งมาหลายวันแล้วแหละ อย่างแรกนะเวลาอัยการท่านจะสั่งแจ้งข้อหาใครเนี่ยท่านจะสั่งมาก่อนล่วงหน้าเพราะตำรวจเนี่ยกว่าจะรับเอกสารกว่าจะมีการแจ้งข้อกล่าวหาป้าแตนเนี่ยต้องใช้ระยะเวลาทีนี้พอ อัยการสั่งมาเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าตำรวจต้องทำวันนี้เลยนะ
ครับ
ก็จะมีระยะเวลาให้ตำรวจทำหนังสือแจ้งไปยังผู้ต้องหาให้มารับทราบข้อกล่าวหาก่อนทีนี้ไอ้ระยะเวลาตรงเนี้ยตำรวจสามารถที่จะบริหารจัดการได้
<laughs> บริหารจัดการข่าวใช่ไหมข่าวสารที่จะออกไปใช่ไหมฮะ
บริหารจัดการคดีที่ตัวเองรับผิดชอบอยู่ตามคำสั่งของพนักงานอัยการคืออัยการสั่งแค่ว่าแจ้งข้อหาเพิ่ม แต่ส่วนว่าคนที่แจ้งเนี่ยก็ต้องเป็นตำรวจตำรวจก็จะมาบริหารว่าจะทำช่วงไหนดีเพราะอัยการจะไม่ได้ให้กรอบเวลามานะครับ
จะทำช่วงไหนดีถ้าคิดไปในทางนั้นน่ะก็คือจะทำช่วงไหนดีให้มันเป็นข่าว
ในคดี
คิดแบบนี้ก็ได้ใช่ไหมครับ
ก็จะคิดแบบนั้นก็ได้เพราะอยู่ในการบริหารจัดการของตำรวจภูธรในพื้นที่เลยนะครับเพราะว่าคดีนี้กองปราบไม่ได้ทำเพราะงั้นเนี่ยตำรวจในต่างจังหวัดเป็นคนดำเนินการเอง
โดยส่วนตัวของทนายรณรงค์คิดว่าจะมีใบสั่งไปถึงตำรวจไหมบอกว่า คอยดูจังหวะจะโคนนะเอาไว้เล่นตอนที่มันมีสถานการณ์บ้านเมืองที่กำลังทำลายภาพลักษณ์ชื่อเสียงของรัฐบาลเนี่ยแล้วก็ขยับออกมาขยับออกมาคิดว่าเป็นไปได้ไหมแบบนั้นนะครับ
คือหลายๆอย่างนะครับเนื่องจากว่าข่าวนี้เนี่ยประชาชนให้ความสนใจเยอะแล้วก็จากคดีฆาตกรเนี่ยคดีฆาตกรรมเนี่ยกลายเป็นคดีดราม่าในสังคมซึ่งสังคมมีการแบ่งฝักฝ่ายเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ชื่นชอบลุงพลกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มที่เชื่อว่าลุงพลเนี่ยเป็นฆาตกรในคดีนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคนก็สนใจมากจนกระทั่งจากผู้ต้องสงสัยกลายเป็นเซเลบคนดังมีรายได้เยอะแยะไปหมดลงหน้าหนังสือพิมพ์หลังจากที่มีการจับกุมเนี่ยแล้วก็บังเอิญทุกๆครั้งคดีลุงพลเนี่ยวันแรกนะที่ผบ.ตร.พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.คนปัจจุบันมารับตำแหน่งแถลงข่าวเรื่องนี้เปิดประเด็นให้ทุกคนรู้ว่าเอ้ยมีผบ.ตร.คนใหม่จะมาทำคดีเรื่องน้องชมพู่หลังจากนั้นก็มีการแถลงข่าวเรื่องนี้เป็นระยะระยะ
ครับ
และสังคมไทยเองก็ให้ความสนใจเรตติ้งของสื่อคนดูสื่อเนี่ยประชาชนอย่างพวกผมเนี่ยดูข่าวลุงพลก็เป็นเรตติ้งอันดับหนึ่ง
อืม ครับ
ในช่วงวันนั้นๆแซงข่าวทุกๆข่าวไปหมดเลย
พอจะคาดคะเนได้ไหมครับว่าคดีนี้มันจะไปจบเมื่อไหร่เอาว่าศาลชั้นต้นก็ได้จะได้ตัดสินคดีเนี่ยประมาณเมื่อไหร่ครับพอกะได้ไหมครับเนี่ย
คือคดีนี้นะครับถ้าพนักงานอัยการเนี่ยเห็นว่าหลักฐานแน่นแล้วเนี่ยก็สามารถจะยื่นฟ้องต่อศาลนำตัวลุงพลกับป้าแตนเนี่ยยื่นฟ้องต่อศาลที่มุกดาหารได้เลยนะเดี๋ยวต้องรอดูว่าเขาจะนัดเมื่อไหร่อันนี้เพิ่งจะแค่แจ้งข้อกล่าวหานะครับหวังว่าตำรวจคงจะไม่มีหลักฐานเพิ่มแต่ว่าตอนนี้นะครับสำนวนมาส่งไปถึงชั้นอัยการอัยการไม่สั่งสอบประเด็นไหนเพิ่มตำรวจก็สอบเพิ่มเองไม่ได้
ครับ
เว้นแต่ว่านะแม่น้องชมพู่ไปหาหลักฐานใหม่มาขอความเป็นธรรมอัยการสอบเพิ่มอีก
ครับ โอ้โหถ้าสอบเพิ่มอีกคดีก็ยังไปไม่ถึงศาลสักทีหนึ่งถูกไหมครับ
ก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่ว่าสำนวนหลักฐานเนี่ยมันแน่นหนาขนาดไหนนะครับแต่ว่าผมก็ชี้ให้ดูว่ามันมีช่องในการสอบเพิ่มประเด็นไหนประเด็นไหนอยู่บ้าง
ครับ
เหมือนกันนะครับ แน่นอนว่ามันก็เป็นจุดพลิกเหมือนกันนะครับจากเดิมในทีมทนายลุงพลกะว่าจะให้อัยการขอความเป็นธรรมอัยการให้อัยการสอบประเด็นเพิ่มแต่พอมันโดนแบบนี้ก็เดี๋ยวรอไปว่ากันในศาลเลยครับ
ครับผมอ่ะชัดเจนครับขอบพระคุณทนายรณรงค์มากนะครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นต่อเรื่องนี้อย่างไรว่ามันเป็นเรื่องบังเอิญมันก็เป็นการ สืบสวนสอบสวนทั้งในชั้นของตำรวจชั้นของพนักงานอัยการและมันมาลงตัวพอดีกับจังหวะเหตุการณ์สำคัญของบ้านเมืองลองพิจารณากันดูนะฮะคุณผู้ชมครับ